วันนี้เรามาทำเมนูน้ำเงี้ยวกันนะคะ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการผัดเครื่องก่อนค่ะ พริกแกงหมูสับแล้วก็มะเขือเทศ วันนี้เราใส่ถั่วเน่าด้วยนะคะ หอมไป ทั่วซอยแล้วค่ะตอนนี้ ไม่หยุดอ่ะ ยังดึงอยู่เลย ต่อไปเป็นขั้นตอนการ ใส่พริกแกงที่ผัดเมื่อกี้นะคะ ใส่เข้ามาในหม้อตุ๋นกระดูก เท้าไก่แล้วก็มีเลือด มีดอกงิ้ว ตอนนี้เราตุ๋นได้ที่แล้วค่ะ เราเอาเครื่องที่ผัดมาใส่เข้าไปเลย เอาเอาน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ใส่เข้าไปนิดนึงก่อน มันน้ำมันข้นไปหน่อย เติมน้ำไปอีกนิดนึงค่ะ ก็คือล้นหม้อเลยนะคะ นี่คือหม้อใหญ่มาก เครื่องแน่นๆเลยค่ะ พริกแกงเราสั่งมาจากเชียงรายนะคะ แล้วเราก็มาปรุงเพิ่ม ถั่วเน่าก็ส่งส่งมาจากเชียงรายเช่นกัน สั่งใน Lazada ค่ะ ใน Lazada มีทุกอย่าง เดี๋ยวเราตุ๋นอีกสักพักนะคะ เรามาชมตอนที่มันเสร็จแล้วนะคะ เครื่องแน่นมากเลยค่ะ ยั่วๆนะจ๊ะ น้ำเงี้ยวยั่วๆจ้า ตอนนี้ก็สุกพร้อมทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งตอนทานนะคะ